คุณโยชิดะครับ ผมยังสงสัยเรื่องรูปธรรม ที่เป็นสมาชิกสมาพันธ์กาแล็กติกอยู่ครับ ว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นใครมาจากไหน ใครเป็นคนเลือก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เขาคือรูปธรรมแห่งสมาพันธ์ครับ ผมถาม เขาก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ สิ่งที่พิเศษคือ เขามีพลังจิตที่สูงกว่าคนทั่วไป โดยปกติคนทั่วไปของที่นี่ก็มีพลังจิตสูงอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับคนที่โลกเก่าของเรา เช่น เขาสามารถส่งกระแสจิต ไปควานหาความรู้ในจักรวาลได้ มีการล่วงรู้ความคิดของคนอื่น สามารถเห็นอดีตของตัวเองและของคนอื่น สามารถดลใจคนได้ สื่อสารภาษาจิตกับคน สัตว์ และพืชได้ สำหรับพวกเราที่เป็นมนุษย์โลกที่ไม่มีทักษะเหล่านี้ เราสามารถเรียกคนทั่วๆไปของที่นี่ว่าเป็นรูปธรรมชั้นสูงได้ หรือที่พวกเรามักจะเรียกพวกเขาว่า เทพ หรือเทวดานั่นแหละ แต่สำหรับคนที่นี่ เขามองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา ที่จริงมันก็มีเรื่องเกี่ยวพันกัน ระหว่างโลกของเรากับโลกใบนี้อยู่อีกอย่างหนึ่งนะ คนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์โลกคู่ขนานนี้ ส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากโลกของเรานั่นแหละ เพียงแต่ทุกคนต้องผ่านการพัฒนาจิตสำนึก ในขณะที่ยังมีชีวิตบนโลกเก่าให้ได้เสียก่อน และนี่คือสาเหตุหลักที่ว่ากว่าจะมีใครสักคนมาเกิดบนโลกใบนี้ได้ มันช่างยากเย็นเหลือเกิน เพราะคนบนโลกของเรากว่าจะยกระดับจิตให้สูงมากพอนั้น มีน้อยมาก แล้วก็เป็นคำตอบของอีกหนึ่งคำถามของเธอ ที่ว่าทำไมฉันไม่กลัวใคร จะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกสาวของฉัน ฉันตอบได้อย่างเต็มปากเลยว่า ไม่กลัว เพราะถ้าจะมีใครสักคนมาเกิดกับลูกสาวของฉัน ฉันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก คุณคงไม่ได้หมายความว่าที่นี่คือสวรรค์แบบเดียวกับที่เราตายไปแล้วขึ้นสวรรค์อะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมถาม ไม่ว่าใครจะนิยามคำว่าสวรรค์ไว้แบบไหน เป็นทิพย์วิมาน แดนสุขาวดี เป็นที่อยู่ของทวยเทพ เทวดามีปีก หรือนางฟ้าที่งดงามอย่างไรก็ตาม นั่นมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของภาพที่เขาอาจจะมีโอกาสได้มาสัมผัส อาจจะด้วยการฝันหรือการท่องเที่ยวทางจิต ซึ่งพวกเขาได้กลับไปเล่าว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เท่าที่ฉันบอกให้เธอฟัง ความจริงก็ประจักษ์ชัดแก่สายตาเธออยู่แล้ว โอ้ นี่ผมกำลังอยู่ในสวรรค์งั้นหรือ โลกของเทวดาและทวยเทพมีอยู่จริงๆเหรอเนี่ย ผมตั้งคำถามกึ่งอุทาน ด้วยความตื่นเต้น ผมทบทวนเรื่องราวตลอดสองวันที่ผ่านมา ผมชักจะคล้อยตาม สิ่งที่โยชิดะพูดแล้ว หรือว่า มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทั้งความสวยสดงดงามของภูมิประเทศที่ไม่เคยพบเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ทั้งรูปร่างหน้าตาของผู้คนที่หล่อและสวยผิดมนุษย์มนา ทั้งระบบวิถีชีวิตในสังคมที่ดีงาม ถ้าไม่เรียกมันว่าสวรรค์ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไร ใช่แล้ว และที่นี่คือ โลกกายภาพจริงๆ ไม่ใช่โลกในมโนคติ ที่นี่คือที่เริ่มต้นสู่การมีชีวิตนิรันดร์ ซึ่งคนที่นี่จะไม่ตาย ถ้าเขายังไม่พร้อมจะตาย การตายของคนที่นี่จึงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนสถานะไปเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิด ที่นี่จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ด่านนภาลัย ที่ที่คุณบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิดนั้น คือที่ไหนครับ ผมถาม ที่นั่น ดวงจิตของเราจะเหลือแต่คุณสมบัติของจิต ไม่มีสภาพเป็นรูปธรรมเหลือเลย ในบางวัฒนธรรมบนโลกของเรา มีการสอนให้เดินทางตรงไปยังที่นั่นเลย แต่เป็นไปไม่ได้หรอก ถึงอย่างไรก็ต้องมาที่นี่ก่อน เพื่อรอคอยดวงจิตกลุ่มเดียวกัน โยชิดะขยายความ มันคือที่ไหนครับ ผมถาม ที่นั่นคือที่ที่ดวงจิตของเราถือกำเนิดมา ที่นั่น อยู่นอกอาณาเขตพื้นที่และเวลา อยู่นอกเขตของสนามพลังงานเอกภพ มันเป็นทั้งที่เริ่มต้น และที่สิ้นสุดของทุกดวงจิตวิญญาณ ดังที่ฉันเคยบอกเธอไปแล้วว่า ที่เราเรียกคนที่นี่ว่ารูปธรรมชั้นสูงนั้น เราเรียกจากสถานะที่เราเป็นคนจากโลกเดิมของเรา แต่สำหรับคนที่นี่ เขาถือว่าเป็นแค่คนธรรมดา สำหรับรูปธรรมชั้นสูงที่เป็นระดับสมาชิกสมาพันธ์กาแล็กติกนั้น จะต้องมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าทั่วๆไปขึ้นไปอีก ถ้าอธิบายง่ายๆคือ รูปธรรมชั้นสูงทั่วไป สามารถรับข้อมูลทางกว้าง ยิ่งมีพลังจิตมาก ความรู้ยิ่งกว้าง แต่รูปธรรมชั้นสูง เขาจะมีพลังจิตในแนวดิ่งด้วย เช่น สามารถสร้างภาพลวงตาให้คนอื่นเห็น ในสิ่งที่เขาต้องการให้เห็น สามารถล่วงรู้อนาคตได้ สามารถยกสิ่งของหนักๆหลายๆตันได้ด้วยจิต สามารถขับยานบินได้ พลังจิตในแนวดิ่งนี้ ยังสามารถสื่อสารกับแหล่งความรู้ ที่เป็นต้นกำเนิดสูงสุด เพื่อรับคำบัญชาโดยตรงได้ ตอนนี้ภารกิจหลักของรูปธรรมชั้นสูงเหล่านี้คือ การไปปรับสมดุลของระบบโลก ดังที่ฉันได้บอกเธอไปแล้ว พวกเขาเพิ่งมีการประชุมใหญ่ เพื่อวางแผนการ เสร็จสิ้นไปก่อนหน้าที่เธอจะมาถึงไม่นานนี้เอง หัวข้อของการประชุมครั้งนี้มีชื่อว่า ปฏิบัติการปรับน้ำหนักมวลของเปลือกโลก เนื้อหาการประชุมเป็นเรื่องการแบ่งหน้าที่กันว่า ใครจะทำอะไร ที่ไหน อย่างไร และเมื่อใด ปฏิบัติการของพวกเขาต่อไปนี้จะมุ่งเป้าไปที่การเข้าไปจัดการกับน้ำหนักมวลของแผ่นเปลือกโลกโดยตรง เพื่อทำให้การหมุนของโลกสมดุลดังเดิม ปฏิบัติการครั้งนี้ถ้ามองในมุมของผู้ที่ได้รับผลกระทบ คือมนุษย์โลก มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างมากมายมหาศาล ผู้คนจะต้องบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก สัตว์บางชนิดอาจจะต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แผ่นดินหรือประเทศบางประเทศอาจจะหายไปจากแผนที่ และจะเกิดแผ่นดินใหม่ขึ้นมาแทน ที่จริงแผ่นดินบางแห่งก็ไม่ได้เกิดใหม่หรอก มันเคยเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมาแล้วในอดีต มันแค่จะพลิกกลับขึ้นมา เราจะได้เห็นมันอีกครั้งในรอบเกือบหมื่นปี ชื่อของมันคือ แอตแลนติก แอตแลนติกมีอยู่จริงเหรอครับ ผมคิดว่าเป็นแค่ตำนาน ผมถาม ทุกๆเรื่องในตำนานล้วนแล้วแต่มีมูลเหตุมาจากเรื่องจริงทั้งสิ้น เพียงแต่มันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือบิดเบือนมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ตำนานการล่มสลายของแอตแลนติกก็เป็นเรื่องจริง และสาเหตุของการเกิดภัยพิบัติใหญ่ในครั้งนั้น ก็แทบจะไม่ต่างกับที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันเหมือนกับมนุษย์กำลังเผชิญกับเหตุการณ์เดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก